ถ้าเบอร์เราเป็นเบอร์มงคลจะทำให้เรารวยไหมคะไม่ทำให้มึงรวยจ้ะจะมงคลแค่ไหนถ้ามึงไม่ทำงานหาเงินไม่ขวนขวายกิจการงานไม่มีความฉลาดไม่มีความขยันหมั่นเพียรไม่มีสติสัมปชัญญะไม่มีปัญญามึงก็ไม่รวยต่อให้มึงกอดเบอร์รวยที่สุดเบอร์แพงที่สุดดีที่สุดมงคลที่สุดแต่มึงทำมาหากินไม่เป็น ก็ไม่รวยกูบอกให้เพราะมันปัญญาอ่อนเรื่องเบอร์โทรศัพท์มงคลเนี่ยเพ้อเจ้อ คนจะมีปัญญาซื้อเบอร์มงคลได้คือคนแบบไหน คนที่รวยอยู่แล้วกูถามว่าเบอร์มงคลกี่บาทหลักหมื่น มึงไม่มีตังค์มึงจะเอาเงินที่ไหนไปซื้อเงินหลักหมื่น ดังนั้นมันก็จะมีแต่คนโง่ๆปัญญาอ่อนบางกลุ่มบางพวกที่ไปซื้อเบอร์มงคล เพราะมีตังค์อย่างเดียวไม่พอต้องโง่ด้วยก็เลยไปซื้อเอาเงินหลักหมื่นหลักแสนหลักล้าน แล้วบอกว่าอุ้ยฉันรวยขึ้นกิจกิจฉันดีขึ้นกิจการฉันดีขึ้นมึงรวยอยู่แล้วมึงลืม นี่ไงมึงเลยโง่นี่ไงเพราะมึงลืมว่ามึงรวยอยู่แล้วมึงเลยมีเงินซื้อเบอร์แบบแพงๆแบบนี้แต่กูถามว่าคนจนๆที่ไหนจะมีปัญญาซื้อเบอร์มันก็เลยมีแต่เบอร์แพงๆมันมีแต่คนรวยๆซื้อไงแล้วมึงก็บอกโอ้โหเนี่ยคนรวยๆก็ใช้กันเห็นไหมก็แน่ละสิก็มันมีตังค์มันก็ซื้อได้สิก็มึงมันจนมึงไม่มีตังค์มึงจะซื้อยังไงล่ะเบอร์แพงๆเข้าใจหรือยัง นั่นแหละคือเหตุผลที่มึงปัญญาอ่อนเพ้อเจ้อมึงโง่ไงมึงเลยบอกก็คนเบอร์มงคลมีแต่คนรวยๆใช้เห็นไหมนะเขาเลยรวยกันโง่ มันไม่รวยมันจะเอาปัญญาที่ไหนมาซื้อ มึงมีเงินซื้อเหรอเบอร์ละ100,000มึงเอาเงินจากไหนมาซื้อ ถ้าเบอร์มันทำให้มึงรวยจริงจากมึงจนต้องเปลี่ยนเป็นรวย มึงไปกู้ธนาคารเลยถ้ามันทำได้จริงอ่ะกูจะกู้ธนาคารเลยเท่าไหร่กูก็กู้ เพราะอะไรเพราะซื้อมาแล้วมันจะทำให้มึงรวยได้เป็นกูกูก็กู้ ถูกต้องหรือเปล่าเท่าไหร่กูก็จ่ายเป็นหนี้เท่าไหร่กูก็ยอมเพราะอะไรเดี๋ยวมันจะทำให้กูรวย แต่นี่แต่ละคนที่มาซื้อเบอร์มงคลมาเนี่ยใครเป็นคนซื้อคนรวยมาซื้อ มันรวยอยู่แล้วใช่ไหมมันเลยมีเงินมาซื้อเบอร์แพงๆได้ แล้วมึงก็มานั่งปัญญาอ่อนเขารวยเนี่ยไม่มีแต่คนรวยๆใช้ไม่งั้นเขาไม่ใช้กันหรอกถ้าเบอร์มันไม่ดีจริง ก็มันรวยไงมันรวยอยู่แล้วไงมันเลยมีปัญญาซื้อโอ้ยเรื่องง่ายๆแค่นี้มึงยังไม่เข้าใจกันเลย ไปนั่งโง่ตามมันอยู่ได้